เดี๋ยวถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ยังไม่บ่ายโมง
เรียบร้อย thank you
เป็นอยู่เป็นว่ากูเคยเดินกูเคยโดนมาแล้ว ไอ้สัสมาตอนบ่ายแทงกิ้วเฉยเลย
เปิดก่อนได้เปรียบจังหวะนี้ เฮ้ยความเร็ว
ไอ้เหี้ย อายุเท่าไหร่กันแล้วเนี่ย
แอปขอบคุณเลยเหรอ
ขอบคุณแล้ว ไอ้เหี้ยหน้าจ้า
ลีลาถีบแม่ง
ไอ้เนี่ยหน้าขมับสุดละ
แข่งซ้ำ
ยัง
แข่งกับซ้ำ
โอเค
ดีไม่ใหม่ของ
ไปแล้ว
ยิ้วขอบคุณแล้ว
โอ้ยขอบคุณเยอะสุดแล้วมึงอ่ะ
โยนออกร้อน
โต๊ะริมครับ
ให้ยา
อยู่โต๊ะริม
เธอมาทำให้ละลายดูเพลงเดียวกันเหรอ
ใช่ใช่
เออใช่ใช่นะ
เพลงนั่นแหละ
สวัสดีไอโอบในอีก30 50 40 ปีข้างหน้า
ฮะ
สวัสดีตัวเองในอีก30-40 ปีข้างหน้า เผื่อกลับ
ไกลขนาดนั้นเลย
เผื่อกลับมาดูเผื่อมีชีวิตกลับมาดู
ตายได้เลยนะ นั่งเป็นเพื่อนพี่เขมไหม กูนั่งเป็นเพื่อนพี่เขมไหม
โอเคสวัสดีครับวันนี้วันเปลี่ยนกะ นี่เรามากิน พรรคกระยาจก ร้านลาบนั่นเอง คนโคตรเยอะเลยดู วันนี้รวมเดอะแก๊ง ข้าวกลางวันมากินตอน บ่ายโมงครึ่ง คนเยอะมากไม่รู้ว่ามีโต๊ะให้นั่งหรือเปล่า ทำไมทุกคนไม่นั่งโต๊ะยาวๆล่ะครับผม
มาเลยครับ
มันลืมเลยต้องใส่จิ้นย่าง
โห หิวลมเลยเนี่ย
นี่ครบหรือยัง
ยัง
ไม่ใช่หมายถึงอะคนครบหรือยัง
หมดแล้ว
โอเคเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดู
ใส่หมูแดงโอ้โหลูกเขาวิ่งมาเต้ เหมาล้านด้วย
ไอ้เหี้ยเขาวิ่ง
เรียบร้อย
น้ำโค้กขอโค้ก
นี่เหรอครับ เราอินเสิร์ตมาเถอะ งาม
ว่ามันบอกน้ำโค้กหนึ่งขวด น้ำโค้กหมด
รอยกแรกผ่านไปนี่ มาบเขาให้
เหลืออะไรสักอย่างเลย
อันนี้กินลาบหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เป็นตั้งๆอะบุฟเฟ่ต์วะเนี่ย
บุฟเฟ่ลาบบุฟเฟ่
ชาบูชาบู
เอ๊ะ
ฮะ
เดี๋ยวลูกนี่บอกว่าอันเดี๋ยวหลงมาโต๊ะคุณเลย
โอเค
เกินเลยไอ้เห็นเออเนี่ยเดี๋ยวลองต้มนะครับ
เนี่ย
มาไอ้เข็ม
เกี่ยวอะไรไปเนี่ย
นั่นนะจ๊ะ
เนี่ยนะ
นี่ที่มือผมเนี่ย
ตกแต่เพื่อข้าวเหนียวนี่
โอเค thank you
เต็มถัง เต็มถังแล้วเติมทำไม อ๋อ
เติมก่อน
ไม่ อยากได้น้ำแข็งอ่ะ ขอน้ำแข็งสัก70-80 ก้อนดิ
นี่ในนี้ไม่พอไปสองก้อนพอนะ
ได้โอเคใกล้เคียงอยู่
หายไป60 กว่า
เลือดมาแล้ว
โอเคเดี๋ยวรอรอบสองไป นะยกสองมาแล้ว กินหนึ่งกับ ย่างรวม
แล้วก็ อาจารย์ลงไปไหน
ฮะ
หมดอ่ะ
ขออนุญาตกินก่อน
หมด
ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้โทริโกะ แดกกระแรงลง ตายอดตายอยากมาจากไหนวะเนี่ย บนโต๊ะไม่เท่าไหร่นี่ แม่งเป็นกอง เนี่ย อะไรก็คนดูไม่เชื่อ
บุฟเฟ่
อันนี้มากินลาบหรือกินบุฟเฟ่
บุฟเฟ่
โอเค ดูกันว่ามื้อนี้จะหมดไปเท่าไหร่ โอเค จ่ายตังค์ก่อน ดู เสียตังค์เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับตก อะไร อยากออกช่องเหรอ ครับ ครับ เอา ก็รอจ่ายตังค์ ได้ไง
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ครับเผ็ดมากนะ
มึงไม่กินเผ็ดหรือเปล่า
น้ำหนึ่งน้ำแข็งหนึ่งโค้กสอง930ครับ
ครับผม
โอนเอา
ไอ
แก๊ปใกล้เคียงสุด
ของมึงแค่900
นี่900แก๊ป950
เดี๋ยวก็879เดี๋ยวสแกนจ่ายนะครับ กำลังจะสแกนจ่ายเนี่ยสแกนจ่ายนะ
เอออันนี้จ่ายแยก
จ่ายแยก
นี่เท่าไหร่ครับ
เกี่ยว
นี่จ่ายแยกผมเหมือนกัน
อันนี้930
อันนี้ก่อน
930
ก็มันให้เผื่อแล้วไง
แล้วก็20
เออมันใกล้เคียงสุดแต่ก็ไม่ได้อะไรนะ ก็แค่ถ่ายถูก ครับผมเรียบร้อย ปิดจ็อบ930 900เดี๋ยวก่อน
คนละ155
930หาร6
ก็ร้อยแต่ไหนก็
930
หารหกคน155ผมโอนเท่าไหร่ผมมีเลขบัญชี
155 บาท คนละ155 บาท อิ่มจัง
ตังต้องจ่าย
ตังเสีย155 บาท
ไป160
กินชาบูเลย
เนี่ยถ้าชาบูนี่ไม่ได้นะเนี่ย ชาบูก็ได้อยู่สองหัวนะ
ของเพลงนะ
ก็เลยโอนไปแล้ว160ต้องไปกดตังค์เติมน้ำมัน
อย่าลืมจ่ายฝากจ่ายต้องคุณด้วยนะตัวหลังฝากจ่ายเลย
เอาให้ครับนี่ค่ะ เอาครับใจเลยนะ
จ่ายแล้วจ่ายแล้ว
น่าจะไปจองหาแน่หรอ
ฮะ เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหน้า เดี๋ยวหน้าไปนอน
ที่ไหนที่ไหนไป
อ่างไต่แบง ไม้ไต่แบง <laughs> ลามใจกะ โอเค กินอิ่มไปเที่ยวเรียบร้อย ตอนนี้เวลา เอาไม่ขึ้น ตอนนี้เวลา 2 โมง เดี๋ยวมาดูกันว่าเรา จะไปไหนต่อ โอเค เดินทางได้ ไป